ลาชูเล่ บาย Beer Sujinan วีล็อก แอนด์ บิวตี้ แอนด์ เฮลท์
อันนี้ค่ะ 30 วันไม่เห็นผลยินดีคืนเงินไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เตยจะมาเผยเคล็ดลับผิวที่เรียกได้ว่าเป็นความมหัศจรรย์ของการดูแลผิวเลยค่ะ รับรองว่าเคล็ดลับนี้ทุกคนต้องชอบเตยบอกเลย เป็นวิธีการดูแลผิวหน้าที่เรียกได้ว่าแทบไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้วค่ะ แทบไม่ต้องง้อคลินิกเลยค่ะทำตามเตยรับรองถูกใจแน่นอน แล้วเราไปชมกันเลยค่ะ หลายคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝ้ากระสิว หรือแม้กระทั่งเตยเองนะ ด้วยความที่เราเป็นแอร์โฮสเตสก็ต้องเจอมลภาวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลมแดด โอ้โห หน้าพังกันไปข้างหนึ่ง แต่วันนี้ค่ะ ด้วยชุด Miracle of Youth Skin Set ทำให้ผิวหน้าของเตยดีมากๆเลย แทบไม่ต้องง้อคลินิกเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องนวัตกรรมสารสกัด ปลอดภัยไร้สารตกค้าง ใช้ชุดนี้รับรองว่าปัญหาเรื่องฝ้าของคุณจะเห็นผลลัพธ์ 100% ค่ะ เซตนี้นะคะ เขาจะมาดูแลตั้งแต่การแก้ปัญหาดูแลแล้วก็ป้องกันในเรื่องของฝ้า แล้วก็การยกกระชับใบหน้าด้วยนะทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ใครที่ยังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะฉันจะซื้อดีหรือเปล่า มาฟังค่ะ ตัวนี้นะสำหรับเตยนะ เตยชอบมาก เตยมองว่าเซตนี้ค่ะมันคุ้มค่ากับการลงทุนมากๆเลย เพราะว่ามันดูแลผิวตั้งแต่ในช่วงของการคลีน ล้างหน้า บำรุง ป้องกัน แล้วก็ดูแลฟื้นฟูนะคะ เรียกได้ว่าตั้งแต่ตื่นจนถึงลบหน้าบำรุงก่อนนอนเลยค่ะ แล้วจะบอกว่าในเรื่องของคุณภาพนะคะ โอ้โห เกินราคาไปมากๆเลย ตัวนี้เห็นผลจริงไม่จกตานะจ๊ะแม่จ๋าร้อยเท่าพันเท่าเลยทีเดียว เพราะว่าสารสกัดแต่ละตัวนะคะ ธรรมชาติเกรดพรีเมียมนะคะ เราคัดแต่สิ่งดีๆมาทั้งนั้น ปลอดภัย 100% ค่ะ ไม่มีสารอันตราย ไม่มีสารตกค้างอย่างแน่นอนค่ะ มั่นใจได้เลย นอกจากความสบายใจในการใช้ผลิตภัณฑ์แล้วนะคะสำหรับเตยเตยชอบมากๆคืออะไรรู้ปะของแถมค่ะ เขามีของแถมมาให้เราทุกเดือนเลยนะ โปรปังๆเลยจ้าแม่จ๋า โอ้โห แถมยังมีผู้ช่วยส่วนตัวด้วยนะคะ เรียกได้ว่าให้คำปรึกษาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ อันนี้ค่ะ 30 วันไม่เห็นผลยินดีคืนเงินไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเซ็ตเนี่ยคุ้มสุดคุ้มจริงๆค่ะ ราคาปกติอยู่ที่ 16,950 บาทก็ว่าคุ้มมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าภายในปีใหม่นี้นะคะ เราจัดโปรไปเลยจุกๆ เหลือ 13,560 บาทค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ทุกคนค่ะ นอกจากนี้เรายังจัดของแถมไปให้จุกๆเลยค่ะ รับปีใหม่กันไปเลยนะคะ นี่ได้ตัวนี้ไปเลยนะคะ Nano Whitening Soap GP4G ไซส์จริงเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เอาตัวนี้ไปใช้นะคะ ขนาด QQ น่ารักน่ารัก Nano Moisturizer Cream GP4G ค่ะ ขนาด 12 กรัม แล้วก็ขวัญใจของหลายๆคนค่ะ เอาไปเลยค่ะ 3 แผ่นค่ะ กับ Pico G Booster Mask ทุกคนค่ะทั้งหมดนี้ค่ะ ราคาเอาเฉพาะของแถมนะ 3,000 กับอีก 20 บาทแล้วทุกคน โอ้โห ทั้งลดทั้งแถมแบบนี้รีบหน่อยนะคะ ก่อนจะสิ้นปีต้องจัดแล้วค่ะ จะได้สวยรับปีใหม่กันทุกท่านเลยนะคะ แต่ที่ปังสุดยอดไปมากกว่านั้นนะคะสำหรับตัวแทนจำหน่ายลาชูเล่ค่ะ ซื้อเซตนี้เซตเดียวสามารถเปิดแฟรนไชส์ได้เลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามปรึกษาปัญหาผิวไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิวฝ้ากระต่างๆ ปรึกษาได้หมดเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ